สวัสดีค่ะพบกับกามเทพเถื่อนตอนที่ 14 รมนลินนั่งอยู่ภายในสปอร์ตหรูด้วยความจำนน พรุ่งนี้เช้าคงมีภาพเธอลงว่อนอยู่เต็มหน้าหนังสือพิมพ์ ชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขากำลังทำให้เธอตกเป็นขี้ปากชาวบ้านอีกครั้งด้วยฝีมือของเขา ยุติธรรมสุดยอดไปเลยสวรรค์ เธอต้องกลายเป็นจำเลย โดยที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดสักอย่างเลยเนี่ยนะ คุณควรจะควบคุมตัวเองให้มากกว่านี้ ถ้าคุณยังอยากจะรักษาภาพลักษณ์จอมปลอมของคุณเอาไว้อยู่อีกแล้วก็ เธอปล่อยให้ความเงียบงันแทรกตัวมานานพอสมควร ความจริงนิสัยเอาแต่ใจนั่นต่างหาก คือตัวตนที่แท้จริงของเขา ราเมศในด้านที่เธอรู้จัก ไม่เหมือนกับที่คนอื่นๆรู้จัก เขาทั้งเอาแต่ใจตัวเองทั้งชอบเอาชนะ ไม่เห็นหรือไง มันจงใจจับก้นเธอ เขาพูดลอยๆขึ้น รมนลินหน้าแดงจัด เขาไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยสักนิด คุณยศเขาไม่ได้ตั้งใจ คุณต่างหากที่กระตกกระตากให้กลายเป็นเรื่องไปเอง บอกฉันที ถ้านิสาจูบฉันตรงนั้น เธอจะไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆ เขาเหลียวมองเธอ รมนลินเม้มริมฝีปาก เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะไม่รู้สึกอะไร อย่างแรกเธอก็คงโกรธ ถ้าหากเขาไม่ผลักไสหล่อน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่ฉันกำลังพูดอยู่ด้วยเล่า เขาพ่นลมหายใจแก้มเยาะเย้ย ฉันหึงเธอ ถูกเพง ความรู้สึกเดียวกันเลย เพราะถ้าเขาจูบอยู่กับฐานิสา เธอเองก็คงจะทั้งโกรธทั้งหึงเขาไม่น้อยเช่นกัน รมนลินกัดริมฝีปากไว้แน่น เธอจะไม่พูดอะไรโง่ๆที่เป็นเหมือนประโยคฆ่าตัวตายออกมาในยามนี้ ในสถานการณ์ที่ร่างกายของเขาและเธอต่างร่ำร้องเรียกหาซึ่งกันและกันอย่างนี้เป็นอันขาด คุณเล เขาปล่อยมือจากพวงมาลัยมาจับมือเธอไว้ข้างหนึ่ง คืนนี้อยู่กับฉันได้ไหมนิน ฉันไม่เคยรู้สึกต้องการอะไรเท่านี้มาก่อน เธอเองก็ไม่เคยรู้สึกโหยหาสิ่งใด เท่าสัมผัสอันอุ่นซ่านจากเขาด้วยเช่นกัน ฉันเป็นห่วงลูก เธอแกะมือเขาออก ราเมศส่ายศีรษะ ไม่เอานะนิน เขาเงียบไปครู่ใหญ่ ราเมศหันกลับมาที่เธอ ให้คืนนี้เป็นคำตอบของทุกอย่างจะได้ไหม เขารู้ว่าเธอกำลังสับสน เธอเองก็กำลังสับสนเช่นกัน ไฟฟ้าภายในสมองของเธอรัดวงจรอีกแล้ว สมองของเธอเริ่มทำงานไม่เป็นปกติ เธอไม่สามารถตรึกตรองสิ่งใดได้ ในยามที่ความปรารถนาทั้งปวงแล่นพล่าน จนทำให้เลือดสูบฉีดผิดปกติ ท้องไส้ขมวดเข้าหากันด้วยความโหยหา และสิ่งเดียวที่จะเติมเต็มให้แก่เธอได้ก็คือเขาคนเดียวเท่านั้น แล้วถ้าพรุ่งนี้จะยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิม คุณยังอยากให้คืนนี้เกิดขึ้นอยู่อีกไหม ถ้าเธอกำลังถามเขาอยู่ ตอนนี้เธอไม่รู้หรอกว่าในใจเขาคิดอะไร แต่ถ้าเธอกำลังย้อนถามตัวเอง เธอเคยกลัวสิ่งที่จะตามมาทีหลังด้วยงั้นหรอ ไม่เลยสักนิด ราเมศทำให้เลินเล่อ ลืมทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งศักดิ์ศรีในตัวเอง เขามีแรงดึงดูดมากมายเหลือเชื่อ กระตุ้นให้ผู้หญิงที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน เกิดความต้องการในตัวเขาจนน่าอาย ราเมศขับรถช้าลงเรื่อยๆ เขาไม่ได้จอด เพียงแค่ใกล้จะจอดเต็มที เสียใจอย่างนั้นหรอ เขาหันมามองเธอ สายตาจดจ้องประสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียว สัญญาณบางอย่างบอกถึงความต้องการที่เพิ่มมากขึ้น ไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องหลอกตัวเองอีกต่อไป เขาไม่เคยเสียใจที่มีเรนเนล และคงรู้สึกเสียใจแน่นอน ถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เธอ ความจริงเขาน่าจะรู้ให้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำ ไม่ใช่ปล่อยให้เวลาผ่านมาเนิ่นนานขนาดนี้ ช่างเถอะ ตอนนี้เขามีโอกาส บาดแผลที่ยังไม่แห้งสนิท ยังสามารถที่จะรักษาและเยียวยาขึ้นมาอีกครั้งได้ เขามั่นใจอย่างนั้น ไม่มีอะไรที่ฉันจะต้องกลัว เขาจอดรถชิดลงบริเวณข้างทาง เพราะฉันเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็น ราเมศวางมือลงบนหัวไหล่เปลือยของเธอทั้งสองข้าง เขาผินตัวเธอเข้ามาหาเขา จดจ้องลึกซึ้งเข้าไปภายในดวงตากลม แววตาสั่นละลิกของเธอกำลังพยายามปฏิเสธ สิ่งที่ร่างกายของเธอโหยหา โรมนลินเหนือกว่าเขาเสมอในการปกปิดความรู้สึกเอาไว้ แต่เขาไม่ได้ต้องการจะแข่งขันกับเธอในเรื่องนี้ เขาต้องการเอาชนะใจเธอต่างหาก เราเริ่มมันขึ้นอีกครั้งได้ไหมนิน แน่นอนว่าจุดจบมันจะไม่เหมือนเดิม คุณเล เธอไม่คิดว่าราเมศอยากจะฟังประโยคอันใดจากริมฝีปากของเธอ ถูกเพง เขาอยากจุมพิตเลียปากเธอมากกว่า และราเมศกำลังทำอยู่ ทำได้ดีกว่าทุกครั้ง เขาอ่อนโยน นุ่มนวล จุมพิตของเขาทำให้เธอรู้สึกล่องลอย เคลิ้มฝัน เป็นความฝันที่มีอยู่จริง ไม่ใช่เพียงฝันลมๆแล้งๆ มือเรียวขยับขึ้นไปที่ลำคอเขา รมนลินล้อมเรียวแขนไปรอบคอแกร่ง หัวใจที่เต้นแรงของเธอค่อยๆสงบนิ่งลง เธอรู้ดีว่าหลังจากนี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้น และต่อให้ราเมศจะหนีหายจากเธอไปในตอนรุ่งสาง นี่ก็คือหนทางที่เธอได้เลือกเอง เลือกโดยที่เธอยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์อยู่ เธอไม่ได้ห่างหายจากเรื่องเหล่านี้มานาน จนกลายเป็นหญิงร่านลัก ที่ถูกสัมผัสตรงไหนก็พลอยแต่จะร้อนรุ่มขึ้น ทั้งหมดนี้ตอบสนองกับราเมศเพียงคนเดียวเท่านั้น วิเศษจริงแต่ต้องไม่ใช่แบบนี้สิบนรถเนี่ยนะ และก็เป็นข้างทางที่แน่นขนาดไปด้วยการจราจรตลอด 24 ชั่วโมงพับพาสิเธอควรตั้งสติเข้าไว้รมนลิน เมื่อกี้พูดถึงสติอยู่ใช่ไหมลืมไปซะเถอะสติของเธอถูกราเมศกลืนไปหมดแล้ว เขาตั้งใจสูบอารมณ์หายใจออกจากปอดเธอจนหมด และถ่ายเทไออุ่นของเขาแทรกซึมเข้ามาแทนที่ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของผู้ชาย ช่วยทุเลาความอึดอัดให้เธอลงได้มากแต่กลิ่นน้ำยาโกนหนวดของเขากลับทำให้เธอรู้สึกร้อนรุ่มอย่างบอกไม่ถูก รมนลินถูกอบอุ้มให้ลอยมาอยู่บนตัวเขาเธอไม่รู้จริงๆว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ราเมศปรับเบาะรถถอยห่างจากพวงมาลัยออกมา เขามีพื้นที่ให้เธอได้ขยับกายอย่างสบายๆ เธอฝืนใจลืมตาขึ้นพลางผละเขาออกห่าง มันไม่ถูกต้องค่ะคุณเล ในใจเธอกำลังพร่ำบอกให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปเธอต้องตายแน่หากเขาหยุด แล้วนี่อะไรเธอกลับบอกเขาว่ามันไม่ถูกต้องงั้นเหรอเธอบ้าไปแล้วรมนลิน เขามองเธอด้วยสายตาวาวอน อย่าใช้ปากในการเลือกคำตอบได้ไหมนินปล่อยให้ทุกอย่างเลือกคำตอบของมันด้วยตัวเอง เขาจูบเธออ้อยอิงที่ริมฝีปากอีก1 นาทีก่อนจะถอดถอนออกรมนลินกลืนน้ำลายลงคอ ดวงตาพร่ามัวไปหมดด้วยความปรารถนาที่มีต่อเขาไม่น้อยไปกว่ากัน คุณก็รู้ว่าความรู้สึกต้องเลือกแบบนี้ แล้วความเป็นจริงล่ะคะคุณเลพรุ่งนี้เช้า ระหว่างเราจะเป็นยังไง อันนี้เธอตั้งใจจะพูดแต่ไม่ทันได้พูดออกมา เขาไม่สนว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นอย่างไรเขาสนเพียงแค่ตอนนี้ตรงนี้เท่านั้น เราไม่มีวันรู้อนาคตแต่เราจะทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุดให้ดีกว่าเดิม ไม่มีอะไรสามารถเชื่อถือได้กับแค่ลมปากแต่เธอเชื่อมั่นเหลือเกิน ไม่ได้เชื่อมั่นในตัวตนของเขาเธอกำลังศรัทธาในความรู้สึกเธอควรเปิดโอกาสให้ตัวเองมากกว่าปิดหน้าต่างจากเขา ในเมื่อเธอไม่มีวันทำอย่างนั้นได้อยู่แล้ว แต่มันต้องไม่ใช่บนรถแบบนี้เธอเงยขึ้นมาสบตาเขา ราเมศหัวเราะ แน่นอนนินคอนโดของผมอยู่ห่างจากที่นี่ไม่มากหวังว่าคุณคงไม่เปลี่ยนใจหลับไปซะก่อนนะเพราะผมจะปลุกคุณแน่นิน น้ำเสียงของเขาแหบพร่าและสุภาพกว่าเดิมมากรมนลินรู้ดีว่าตอนนี้เขาไม่ได้เสแสร้ง ไม่มีใครมัวมาเล่นละครในเวลาที่เลือดสูบฉีดแรงกว่าปกติแบบนี้หรอก ราเมศจุมพิตหน้าผากเธอหนักๆอีกครั้งความอบอุ่นแผ่ซ่านไปจนถึงหัวใจ ชนมภูมิละลาละลางอยู่กับโทรศัพท์มือถือในมือ ตอนนี้เป็นเวลา 23 นาฬิกาสำหรับเขาอ่านไม่ดึกเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่ต้องตื่นตั้งแต่ 2:30 อย่างเธอนับว่าดึกมากแล้ว ทางที่ดีเขาควรปล่อยให้เธอได้นอนหลับเต็มอิ่มแล้วเก็บเอาเรื่องที่เขาจะพูดไปไว้ในช่วงเช้าน่าจะดีที่สุด ก็แค่นัดประชุมไม่ใช่หรอ ค่อยบอกเธอเมื่อไหร่ก็ได้ จริงไหมชนมภูมิ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ พอฉันเดือดร้อนบ้างหายหัวกันหมดเลยนะไอ้เหล่ไอ้นัด ชนมภูมิพึมพำ คงดีกว่านี้มากหากหนึ่งในสองคนยอมรับสายเขา แต่ถ้าจะให้เดาต้นเหตุที่ทำให้ราเมศและนันทภพหายเข้ากลีบเมฆในเวลานี้ คงมีได้เพียงเหตุผลเดียวเท่านั้น คือการหยุดเวลาอยู่กับผู้หญิงที่ทำให้รู้สึกเสียศูนย์ได้ใช่ไหม แล้วเขาล่ะ เขากำลังจะตกกระป๋อง คอยมองสองเพื่อนรักเดินเข้าประตูวิวาตาละห้อย ในขณะที่ตัวเองต้องฉลองอยู่กับความโสดอันแสนขมขื่นตามลำพัง ไม่จริง ไม่เอานะ เราก็มีความสุขดีกับความโสดไม่ใช่หรอ หรืออยากทุกข์แบบไอ้สองคนนั้น ไม่มีทาง เขาสะบัดใบหน้าแรงๆ เป็นโสดสบายจะตาย เขาอยากเลิกงานเวลาไหน อยากกลับบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องคอยตอบคำถามใครให้วุ่นวาย แถมยังไม่ใช่ความโสดที่แห้งเหี่ยวสักหน่อย เขามีสาวๆควงแบบไม่ซ้ำหน้า แล้วเขาจะเรียกร้องหาความรักไปอีกทำไมกัน วางโทรศัพท์ลงแล้วเข้านอนซะ ถึงเปมิสาจะแปลกไม่เหมือนใคร ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องสนใจเธอมากกว่าคนอื่นเลยสักนิด เขากำลังคิดมากไปเอง อาจเป็นเพราะเพื่อนรักเอาเวลาไปให้ความสนใจผู้หญิงมากกว่าเขา ทว่าปกติก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ แล้วเขาจะคิดมากทำไมกันตอนนี้ โธ่เว้ย ชนมภูมิสบถ โธ่ก็โธ่ เขาถือสายคอยไม่นาน ปลายสายก็กดรับ คุณโทรผิดหรือเปล่า น้ำเสียงงัวเงีย กรอกผ่านลำโพงกลับมายังสู่ประสาทของเขา เธอนอนแล้วจริงๆด้วย แต่เขาก็ยังดันทุรังโทรศัพท์ไปกวนเธออีกเนี่ยนะ สมควรโดนเปมิสาด่ากลับมาชมัดญาติ เปล่า ผมแค่ลืมบอกอะไรบางอย่างกับคุณ เขาตะกุกตะกัก อะไรคะคุณภูมิ เขากำลังเดาว่าตอนนี้เธอคงเปลือยใบหน้าอยู่แน่ เพราะเปมิสานอนหลับไปแล้ว เธออาจกำลังห่อตัวอยู่ในชุดนอนซีทรู หรือไม่ก็เปลือยขดอยู่ในผืนผ้าห่มนวม พอได้แล้ว ชนมภูมิสลัดเธอออกไปจากความคิดบ้าๆ เขาสูดหายใจเข้าออกลึกๆ เขาไม่ได้กำลังเสียศูนย์ซะหน่อย ผมแค่จะบอกว่า พรุ่งนี้บ่ายมีประชุมประจำเดือน อย่าลืมทำสรุปผลเรตติ้งรายการของคุณมาให้ผมดูด้วยล่ะ ฮะ เปมิสาเสียงดังขึ้น เขาโทรศัพท์มาหาเธอกลางดึกเพราะเรื่องแค่นี้เนี่ยนะ ฉันทราบแล้วค่ะคุณภูมิ อีกอย่างคุณค่อยบอกฉันตอนเช้าก็ได้ เขาเกาท้ายทอย ถ้าเธออยู่ตรงหน้า ป่านนี้เปมิสาคงยื่นหน้าเข้ามาพูดใกล้ๆเขาแล้วเป็นแน่ จริงด้วย เขาอยากตบปากตัวเองเหลือเกิน งั้นก็กู๊ดไนท์แล้วกัน ชนมภูมิตัดสายทิ้งไปในทันที เขาไม่ใจกล้าขนาดรอฟังเธอตอบกลับมาหรอก เขายังไม่อยากรู้ว่าจะออกหัวหรือก้อย เขาชักรู้สึกแค่ว่าความรักคล้ายการเสี่ยงโชคเหมือนกัน พับพาสิ เขาเรียกมันว่าความรักไหวเป็นบ้าเลยชีวิต ราเมศช้อนเธอขึ้นไปบนคอนโดมิเนียม เขาวางรมนลินลงบนเตียงนอนกว้างอย่างเบามือ ลำคอแห้งผากไปกับความปรารถนาอันมากล้น เลือดในกายสูบฉีดรวดเร็วผิดปกติ ไม่มีอะไรที่เขาต้องคอย ในเมื่อตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมา รมนลินทำให้เขาจดจำในสัมผัสของเธอ จนกลายเป็นภาพซ้อนที่มักโผล่ขึ้นมาทุกครั้ง ยามเขาร่วมรักกับผู้หญิงอื่น ราเมศดันตัวเธอพิงอยู่กับพนักเตียง มือหนาลูบสัมผัสเลือนร่างอรชรด้วยความเชื่องช้า เขาอยากใช้เวลาจดจำทุกอย่างที่เป็นเธออีกครั้ง เริมฝีปากอุ่นแนบจุมพิตลงบนกลีบปากนุ่ม เขาจะหลดชุดราตรีออกไปจากตัวเธอ รอยแผลเป็นจางๆบริเวณท้องน้อยทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดในหัวใจลึกๆ เขาสมควรยืนเคียงข้างเธอในวันที่เธอต้องผ่านความปวดร้าวมากที่สุดในชีวิต อยู่รับขวัญบุตรชายและยิ้มทางน้ำตาร่วมกับเธอ แต่เขากลับไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้น ทั้งหมดเป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของเขาเอง ผมขอโทษนิน เราจะมาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป อยู่ๆเขาก็พูดขึ้น เธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะความรู้สึกจากใจจริงของเขา หรือเป็นเพราะแรงอารมณ์ที่กำลังพาให้คล้อยตามไป หยาดน้ำตามากมายนองอยู่ที่เบ้าตา เธอรู้สึกอบอุ่น เชื่อมั่น และตาตรึงไปทั้งหัวใจ ต่อให้เขาจะลืมคำพูดนี้ไปในช่วงเช้าก็ตาม แล้วคุณจะได้รู้ว่าผมไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ เธอรู้ว่าเขาไม่อยากให้เธอเศร้าในเวลาที่ทั้งคู่กำลังจะมีความสุขร่วมกันต่างหาก เลิกหลงตัวเองสักที เธอพึมพำน้ำเสียงพร่าไปหมด ราเมศขมวดคิ้วเข้าหากัน หรือว่าคุณไม่ได้ต้องการมันนิน บอกผมสิว่าคุณไม่ได้ต้องการมัน นิน ฉันต้องการคุณต่างหากค่ะ คุณเล เธอยิ้มให้เขาอย่างน่ารัก ราเมศไม่คิดว่าเธอจะน่ารักได้ขนาดนี้ เขาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เมื่อมือเรียวปลดซิปกางเกง ถ่านไฟอุ่นๆ ถูกจุดขึ้นด้วยเปลวเพลิงสิเนหาอีกครั้ง โดยมีความปรารถนาเป็นเชื้อเพลิง คอยเติมเต็มให้ภายในคอนโดมิเนียมแห่งนี้ บนเตียงนอนที่เขายังไม่เคยพาใครขึ้นมาสักคน อีกทั้งไม่คิดว่าจะได้หญิงสาวที่เขาเฝ้าฝันถึงบนเตียงแห่งนี้ กลับมาทำให้ทุกอย่างกลายเป็นความจริง ไฟแห่งความทวินหามอดไหม้ไปทั่วตัวเขาและเธอ มีเพียงความรุ่มร้อน ความโหยหา และตราบาปที่สลักสัมผัสของกันและกันอยู่ในหัวใจอย่างไม่อาจลบเลือน ปิยพงษ์เดินกระวนกระวายอยู่ริมระเบียงจนดึกเขาภาวนาขอให้ราเมศพารมนลินกลับมาส่งที่บ้านเขากลัวเหลือเกินกลัวเรื่องที่ไม่สมควรเกิดจะเกิดขึ้นซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง เขาเจ็บปวดที่รู้ทั้งรู้แต่ไม่อาจห้ามปรามหรือหยุดยั้งความต้องการของทั้งสองเอาไว้ได้ คราวนี้เขาคงต้องโทษตัวเองเต็มๆที่ปล่อยน้ำมันไว้ใกล้ไฟจนเกินไป เขายกมือขึ้นกุมศีรษะ ในที่สุดโรมนลินก็หายไปกับราเมศตลอดทั้งคืนจริงๆกระทั่งตอนนี้เขายังไม่สามารถติดต่อทั้งคู่ได้เลยปิยพงษ์ถอนหายใจเขาเป็นแค่บิดาเท่านั้นเขาไม่มีสิทธิ์ไปกำหนดชะตาชีวิตของใครทั้งสิ้นในเมื่อทั้งคู่ยังคงทวินหาซึ่งกันและกันอยู่ เขาก็หวังให้ราเมศและโรมนลินยอมเปิดใจให้กันมากกว่านี้ จะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดซ้ำสองขึ้นอีก นี่มันหมายความว่ายังไงกันพ่อเยนินหายไปกับไอ้หมอนั่นทั้งคืนพ่อคิดว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยงั้นหรอดูนี่ซะก่อนสิ พงพลยื่นหนังสือพิมพ์ประจำวันนี้ให้บิดาเขา ปิยพงษ์สูดหายใจเข้าลึกๆเขาไม่ได้แปลกใจกับเรื่องแต่งงานที่ราเมศแถลงกับสื่อ แต่เขาต้องการคำตอบเรื่องที่ราเมศฉุดกระชากลมนลินออกไปจากงานต่างหาก แล้วก็เรื่องของบุตรสาวรัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อดีตแฟนสาวของราเมศด้วยทำไมถึงได้โยงใยให้รมนลินกลายเป็นมือที่สามอย่างนั้น รอสองคนนั้นกลับมาพ่อจะเป็นคนถามกับราเมศเองเขากดน้ำเสียงลงต่ำ นี่พ่อยังจะรออีกเหรอเมื่อคืนไอ้สารเลวนั่นพาเยนินไปปู้ยี่ปู้ยำถึงไหนบ้างก็ไม่รู้ พ่อยังจะมารอถามมันอีกงั้นเหรอพงพลหุนหันพลันแล่นไปหมดคิดว่าเขามองสายตาที่เต็มไปด้วยความโหยหาของราเมศไม่ออกหรือยังไงกันเพราะแบบนี้ไงเล่า เขาถึงไม่อยากให้มันเข้ามาเหยียบที่นี่อีก ทำไมฉันจะไม่รู้เขาฟาดมือลงบนโต๊ะ เลิกโวยวายแล้วขึ้นไปดูหลานได้แล้วเจ้าเพชร พงพลกำมือแน่น ผมจะไปเอาเรื่องไอ้ราเมศที่บ้านมันเองถ้าพ่ออยากอยู่เฉยๆก็ตามใจ เขาก้าวเดินไปยังประตูทันที อยากไปให้เขาดูถูกน้องสาวแกก็เชิญ น้ำเสียงนี้ทำให้สองขาของพงพลชะงักลง ยังไงสองคนนั้นก็กำลังจะแต่งงานกันอยากเข้าไปชักใบให้เรือเสียจะได้ไหม พ่อหมายความว่ายังไงพ่อกำลังจะทำอะไรอยู่ ยกยายหนินให้เป็นเมียมหาเศรษฐี เพื่อที่พวกเราจะได้สบายกันหมดงั้นเหรอแล้วก็ปล่อยให้ยายนินต้องใช้ชีวิตอยู่กับคนเห็นแก่ตัวอย่างนั้นไปวันๆใช่ไหม หนังสือพิมพ์ในมือปิยพงษ์ถูกปากเข้าเต็มๆใบหน้าบุตรชาย เขาไม่เคยสนใจด้วยซ้ำว่าราเมศจะเป็นมหาเศรษฐีหรือเป็นเพียงชายหาเช้ากินค่ำ สิ่งเดียวที่เขาสนใจคือความรู้สึกลึกๆต่างหาก ราเมศกับรมนลินรักกันเหตุผลนี้ทำให้เขายอมทนใจเย็นอยู่กับที่อย่างนี้ ฉันบอกให้ขึ้นไปดูหลานยังไงเจ้าเพชร พ่อ พงพลงึมงำ ก็ได้ แต่ผมไม่มีทางอยู่เฉยๆแน่ ถ้าเยนินทองไม่มีพ่อขึ้นมาอีก ผมจะไปเอาเรื่องให้ถึงบ้านถึงบริษัทของมันเลยคอยดู พังหมดแล้ว ภาพลักษณ์ของประธานผู้บริหารสิริบุญยรัตน์คอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปงั้นเหรอ ตอนนี้บริษัทเกียรติขจรเทเลคอมคงมีแต้มนำหน้าไปแล้ว ทางที่สิริบุญยรัตน์คอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปดูดีกว่ามาโดยตลอด วันนี้ไม่ต้องเข้าบริษัทนะสุดา เกศสุดาเลิกคิ้ว เธอเดินตรงมาที่โซฟาตัวประจำ ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่บริเวณโถงกลางคฤหาสน์สิริบุญยรัตน์ มีอะไรหรือเปล่าคะแม่ หรือว่าพี่เลทำอะไรอีก นางพ่นลมหายใจแรงๆ ราเมศกำลังเสียศูนย์ในชีวิต เพราะเรื่องของผู้หญิง มันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยสักนิด หากนี่ไม่ได้อยู่ในช่วงการประมูลสัมปทานสัญญาณอินเทอร์เน็ต 5G ที่ใกล้จะมาถึง ความจริงแล้วตอนนี้เขาสมควรทำตัวให้น่าเชื่อถือ เข้าทำงานที่บริษัททุกวัน ตอบคำถามในที่ประชุมได้อย่างฉะฉาน ชัดเจน แต่ราเมศกลับเซ็นเอกสารจากเลขานุการอยู่ที่บ้านมาเกือบ2 สัปดาห์แล้ว อีกทั้งข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่ลงกันไม่เว้นแต่ละวัน บ่งบอกถึงความไม่แน่นอนในตัวประธานผู้บริหาร จนหมดความน่าเชื่อถือไปแล้ว ก็พี่ชายเราน่ะสิ แทนที่จะอาศัยงานเมื่อคืนในการสยบข่าวลือต่างๆซะ แต่ตาเลกลับสร้างเรื่องให้วุ่นวายกว่าเดิมขึ้นมาอีก เกศสุดารับหนังสือพิมพ์ในมือมารดามาอ่าน คุณแม่ไม่น่าส่งพี่เลไปเลยนะคะ งานเมื่อคืนมันเป็นถิ่นของยายนิสา ยังไงก็ต้องมีเรื่องแน่ เธอถอนหายใจ ความจริงมารดาของเธอน่าจะส่งตัวแทนของราเมศไปมากกว่า เขายังอยู่ในช่วงจุดพลิกผันของชีวิต เธอเข้าใจดีว่าราเมศต้องการเวลาในการปรับตัวมากแค่ไหน แม่ก็หวังว่าตะเลจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ไม่ใช่ทำวิกฤตให้กลายเป็นจุดจบแบบนี้ แล้วแม่จะทำยังไงต่อล่ะคะ เกศสุดาจนปัญญา ขนาดเธอยังพลอยเข้าบริษัทไม่ได้ไปด้วยเลย ป่านนี้นักข่าวคงออกกันอยู่เต็มหน้าบริษัทไปหมดแล้วแน่ โทรตามตานัดมาให้แม่ที สุดา นางลากน้ำเสียงอ่อย ไม่อยากเชื่อเลย ว่าเราจะได้เห็นหน้าว่าที่เจ้าสาวตะเลจากหนังสือพิมพ์ก่อน ค่ะแม่ เธอคงไม่มีปัญญาแก้ต่างเรื่องทั้งหมดได้ ในเมื่อเธอไม่ใช่ราเมศ อีกอย่างพี่ชายเลิกรับสายของเธอกับมารดาไปแล้ว หวังว่าเขาคงยังไม่เลิกรับสายของนันทภพเพื่อนสนิทหรอกนะ โธ่พี่เลนะพี่เล ทำอะไรทำไมไม่ปรึกษากันบ้างเลย เปมิสาตะลีตะลานมายังห้องทำงานของชนมภูมิ เธอเคาะประตูพลางเปิดเข้าไปโดยไม่คอยให้เขาบอกอนุญาต แง่ล่ะ ก็เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะเพื่อนของเขาคนเดียวเลย ไม่รู้ป่านนี้เพื่อนของเธอจะเป็นอย่างไรบ้าง ราเมศพารมนลินไปซ่อนไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ ทำไมถึงได้หายกันไปทั้งคืนอย่างนี้นะ เปมิสา ชนมภูมิเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารเขาเลิกคิ้วนิดๆนี่ยังไม่ถึงเวลาประชุมหรือคุณจะคิดถึงผมขนาดนั้นเลยเหรอให้ตายสิเขาชักพึมพำเสียงดังเกินไปแล้ว คิดถึงจนแทบคลั่งเลยล่ะค่ะเธอย่อตัวลงนั่งพลางชะโงกศีรษะเข้าไปทางเขา นี่มันอะไรกันคะคุณภูมิที่คุณบอกฉันว่าช่วยเลือกชุดให้เพื่อนที่แท้เพื่อนของคุณก็คือคุณเล แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันแต่แรกว่าสองคนนั้นจะไปออกงานด้วยกัน เธอเร้ารัวลิ้นใส่เขาเป็นพลวันอย่าเอาความเป็นเจ้านายมาอ้างตอนนี้เธอเข้ามาหาเขาในฐานะเพื่อนสนิทของรมนลินที่ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนไปด้วยหลังพี่ชายของหญิงสาวโทรศัพท์มาเอาเรื่องกับเธออีกทอด เธอยอมรับว่าเป็นเพราะเธอให้ที่อยู่ของรมนลินกับชนมภูมิ หลังจากที่หญิงสาวต้องย้ายบ้านหนีขี้ปากคนสุบซิบนินทาที่อุ้มท้องไม่มีพ่อออกจากบริษัทของเขามา โอเคผมขอโทษที่ไม่ได้บอกคุณตั้งแต่แรก ก็ผมเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร อีกอย่างที่ไอเรพาเพื่อนคุณไปออกงานอย่างนั้นคุณยังดูไม่ออกอีกแล้วว่ามันจริงใจกับเพื่อนคุณแค่ไหน ไม่งั้นมันคงไม่พาออกสื่อให้ผูกมัดตัวเองหรอกนะ เขาเอนคอถอยหลังไปเล็กน้อยก่อนที่เธอจะแนบหน้าผากประกบติดกับเขา จริงใจกับผีนะสิ คราวนี้เธอไม่ยื่นหน้าเข้าไปอย่างเดียวเปมิสาคว้าคอเสื้อชนมภูมิติดมือมาด้วย เพื่อนคุณพาเพื่อนฉันหายเข้ากลีบเมฆไปกันทั้งคืนเนี่ยนะจริงใจ เขายื่นหน้าเข้าไปใกล้เธออย่างที่เธอชอบทำกับเขาบ้าง คุณว่าอะไรนะไอ้เลพาคุณนินหายไปไหนไม่รู้ทั้งคืนงั้นเหรอ เปมิสาปล่อยมือจากคอเสื้อเขาพลางหย่อนก้นลงบนเก้าอี้เช่นเดิม แล้วตอนนี้ก็ยังไม่กลับด้วย บัดซบเอ๋ย ที่เมื่อคืนลาเมศไม่ยอมรับสายเขาต้องเป็นเพราะเรื่องนี้แน่นอน แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงล่ะเปมิสาผมไม่ได้ฝังชิปไว้ในตัวไอ้เลสักหน่อยจะได้รู้ว่ามันพาคุณนินไปอยู่ที่ไหน โธ่เว้ยเธอสบถใส่เขา ถ้าฉันรู้ว่าเพื่อนคุณจะทำกับยายนินอย่างนี้ ฉันไม่มีทางช่วยพวกคุณตั้งแต่แรกหรอก เธอลุกยืนขึ้นเขาก็ไม่มีประโยชน์พอๆกับเพื่อนของเขาจริงๆเลยพวกผู้ชายก็ดีแต่แบบนี้แหละเห็นเซ็กเป็นเรื่องสนุกสุดท้ายก็มีแต่ผู้หญิงที่เป็นฝ่ายรับเคราะห์กรรมแทนทั้งหมดเห็นแก่ตัวสิ้นดี เดี๋ยวเปมิสานั่นคุณจะไปไหนเขาร้องตามหลังเธอไปติดๆก็ไปตามหายายนินไงเล่า คุณไม่มีประโยชน์แล้วจะให้ฉันอยู่ด้วยอีกทำไม เธอแผดเสียงใส่เขาเปมิสาไม่ได้หันกลับมา มือเรียวผลักประตูออกไปในทันที เดี๋ยวสิเปรมรอผมก่อนสิคุณ นันทภพไม่คิดว่าเรื่องนี้เขาจะช่วยอะไรได้เลย เขาก็ไม่รู้พอๆกับที่ทุกคนไม่รู้นั่นแหละ เขาติดต่อราเมศไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วตอนนี้เขาก็ติดต่อชนมภูมิไม่ได้อีกคน พระเจ้าช่วย ทำไมเกศสุดาต้องคิดถึงเขาเสมอเวลามีเรื่องแบบนี้ด้วย เขาคงช่วยเธอได้ดีกว่านี้แน่ ถ้าบังเอิญราเมศไม่ใช่เพื่อนสนิทของเขา และเธอก็ไม่ใช่น้องสาวคนเดียวของมัน บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะตานัทเรารู้เห็นเรื่องของตาเลมาตั้งแต่แรกใช่ไหม เกศสุดานั่งนิ่ง เธอมองเขาด้วยสายตาขออภัย เธอจนมุมจริงๆ คืนเธอหลุดปากบอกมารดาว่าเคยพบว่าที่สะใภ้กับหลานชายวัยน่ารักมาก่อนหน้านี้แล้ว มีหวังคราวนี้เธอได้โดนไปกับพี่ชายทั้งขึ้นทั้งล่องแน่ ครับ นันทภพก้มหน้านิ่ง บอกแม่มาให้หมดเลยนะตานัทมีอะไรที่แม่ยังไม่รู้เกี่ยวกับตาเลแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นอีก นันทภพอ้ำอึ้ง เขาคงไม่สามารถเล่าทั้งหมดให้คุณหญิงสมรัศมีฟังได้หรอก เขาไม่รู้ว่าราเมศอยากจะเปิดเผยให้นางรับรู้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าระหว่างราเมศและลมนลินจะเป็นอย่างไรต่อไป ผมทราบแค่ว่าไอเลบังเอิญมีลูกชายวัย2 ขวบกว่ากับเธอ ส่วนเรื่องอื่นผมว่าคุณแม่ไปถามไอเลเอาเองดีกว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ อะไรกันตานัทช่วยกันปิดดีจังเลยนะเรื่องแบบนี้ คุณแม่คะพอได้แล้วค่ะคุณแม่ เกศสุดาแทรกขึ้น เธอนึกสงสารเขาไม่ห่าง พี่นัทไม่ใช่พี่เลสักหน่อย คุณแม่อยากเห็นพี่นัทนักสิคะ คุณหญิงสมรัศมีหลิวตามองมาที่เธอ เข้าข้างกันอีกคนแล้วนะสุดา โธ่แม่คะ เธอทำน้ำเสียงอ่อย ไว้ค่อยรอถามพี่เลก็ได้นี่คะแม่ นั่นสินะ ถ้าติดต่อไอเลได้เมื่อไหร่ ผมจะบอกให้มันรีบกลับบ้านทันทีเลยครับ แค่กลับบ้านอย่างเดียวคงไม่พอแล้วแหละ บอกให้ตาเลพาลูกกับเมียเข้ามาหาแม่ที่บ้านด้วย ไม่ใช่เปิดตัวกันข้ามหัวแม่แบบนี้ เกศสุดาเหนื่อยใจแทน ถ้างั้นหนูติดรถพี่นัทเข้าบริษัทเลยนะคะแม่ ให้ตายสิ เธอต้องหนีออกไปจากบ้าน ก่อนจะถูกมันด่าป่วนประสาทไปมากกว่านี้ ไม่ต้อง นางยั้ง ทำไมล่ะคะแม่ เธอไม่เข้าใจ ป่านนี้นักข่าวคงคอตกกลับไปกันหมดแล้วแหละ ค่อยเข้าบริษัทพรุ่งนี้พร้อมแม่ คุณหญิงสมรัศมีเงียบไปครู่หนึ่ง แม่จะเป็นคนกู้ภาพลักษณ์ของบริษัททั้งหมดกลับมาแทนตะเลเอง จบตอนที่14